สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิมามาเบิ่งนะครับ วิธีการตีหอยมองเกนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องตีของเพิ่นนะครับนี่ครับ มันก็จะไหลออกมานี่แหละครับ เบิ่งนะครับเบิ่ง
ไม่ใช่มั่วหน้างานนะอัปเดตหน้างานเนี่ย
นี่ครับ ทีมงานครับทีมงานใส่แว่นตาดำมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับผม
ฮะ
สายตาสั้น
สายตาสั้นเหรอ นะครับ มันก็จะไหลออกมาคือ นี่ก็จะเป็นมือมีมือตีนะครับ นะครับ มือตีตอนนี้ก็ว่าท่านได้ปล่อยออกนะครับ เพราะว่าฟังน้ำคุณมันเต็มนะครับ เอ๊ะ แนมเห็นป่ะนะ
โอ้เรื่องตีหอยผมกับที่หนึ่งนั่นแหละครับ
<laughs> เอาเรื่องตีหอยของที่หนึ่งสิครับ ไปอย่างก็ที่หนึ่งครับ ตีหอยแบบไหนครับผม นะครับ
เออรู้แล้ว
นี่ครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องตีอัตโนมัตินะครับนี่ครับ เครื่องตีอัตโนมัติ
ครับ ครับตี
แต่ว่าก็ต้องใส่คนตีเขาแหละครับ เพราะว่า มันบ่สามารถที่จะแตกหมดนะครับ แต่แต่ว่าก็ยังสบายอยู่ครับ มันก็ยังมีเครื่องซอยนะครับ เอาเครื่องข้างในนะครับ เครื่องตีข้างใน เครื่องปั่นครับ ก็จะไหลมาสิแหละครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ไหลมาก็จะมาขึ้นสายพานนี่ครับ สายพานลำเลียงออกไปนะครับ ลำเลียงออกไป นะครับ มันจะไหลออกมาลำเลียงออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีคนคัดคนหนึ่งนะครับ นี่คนแรกนะครับมีอยู่ประมาณสามคนสี่คนครับ อันนี้คัดเอาหอยเศษมันออกนะครับหอยเน่าหอยบดีหอยบ่งามนะครับ ค่อนข้างที่จะไวอยู่ครับ ใส่ความไวอยู่ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมบ่ยังบ่มีหยังหลาย อันนี้ก็จะเป็นขยะครับ ขยะได้บ่เอานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เวลาเขาคัดนะครับเนี่ยครับนี่คือของดีครับ หอยดี ก็ลงตะกร้าเหลืองแบบนี้ จะมาสั่งกิโลนะครับ นี่ก็จะเป็นกิโลนะครับ เป็นกิโลแล้วเอาขึ้นรถนะครับ จะมีไฮดรอลิกมาลงมารับนะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องตีเครื่องตีอัตโนมัตินะครับ แล้วจะเบิ้งข้างบน จะประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็ นี่ครับ มือหนึ่งนะครับ ผมว่ามือนี่ค่อนข้างที่จะเมื่อยครับ เมื่อยจักหน่อยนะครับ เมื่อย เมื่อยหลายปะ
เมื่อยเมื่อย
ฮะ
เมื่อยเมื่อยมึงไปอยากเห็นเป็นคน
รู้ได้อยากเห็นเลยเตี๋ย ไม่ยังคือว่าอยากเห็น
เมื่อย
เมื่อย นะครับ นี่ครับ ก็จะดึงออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนนี่แหละครับ อันนี้ปล่อยนะครับ ปล่อยไว้กับข้างล่างก็อาจจะค่อนข้างจะเมื่อยยังไงนะครับ <laughs> นะครับ แล้วบางวิธีการดึงมัน เราจะใส่เครื่องดึงแบบนี้นะครับ บ่ได้ใส่แห้งพ้นนะครับ ฉีกออกจากเส้นเสือกนะครับ ใส่แห้งพ้นนี่คือสิบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งในอ่างครับผม นะครับ แล้วมันดึงเสือกออกมานะครับ จะมีตัวตีนะครับ นี่ตัวตีของเพิ่นนะครับ ตัวตีหอยออกจากเส้นเสือกตัวนี้นะครับ จะประมาณนี้แหละครับ
โอ้กลับบ้านโอ้ กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านวะโอเคครับผมพอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาอัปเดต แปลกๆให้เบิ่งครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม